เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อเวลาคนอื่นทำพลาดเนี่ย เรามักจะแบบ เข้าใจให้อภัยได้ไม่ยากเลย
ค่ะเป็นบ่อยเลยค่ะ
แต่พอเป็นเรื่องตัวเองเอ่อกลับรู้สึกผิดอยู่นั่นแหละ วนๆซ้ำๆ
อืม ใช่เลยค่ะ
ทั้งที่เรื่องมันก็นานมาแล้ว แต่ความคิดแบบไม่น่าเลยหรือเราผิดเองแหละ มันก็ยังอยู่
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่เจอได้ทั่วไปจริง
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย โดยดูจากเนื้อหาชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าข้อความที่วาง
ๆ อ๋อ ชุดข้อเขียนแนวใคร่ครวญชุดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าข้อเขียนชุดเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องการให้อภัยตัวเองไว้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะไอ้ความคิดโทษตัวเองซ้ำๆนี่แหละครับ
ค่ะ คือประเด็นสำคัญเลยนะคะ ที่ข้อความที่วางชี้ให้เห็นก็คือ เรามักจะมีมาตรฐานกับตัวเองไม่เหมือนกับที่เรามีให้คนอื่น
อือหือยังไงนะครับ
ก็คือเราจะใจดีกับคนอื่นง่ายกว่ามาก ว่างั้นเถอะค่ะ ข้อเขียนนี้เลยชวนมองว่าการให้อภัยตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การลืมลืมมันไปนะ
ครับ ไม่ใช่การลบอดีต
ใช่ค่ะ แต่คือการยอมรับเอ่อความจริงง่าย ๆ เลยว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ
ผิดพลาดกันได้
ถูกต้องค่ะ ผิดพลาดได้ และความผิดนั้นมันไม่ได้มาตัดสินคุณค่าทั้งหมดของเราอะไรแบบนั้น
อืม การยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ฟังเหมือนง่ายนะครับ แต่ทำไมเอาเข้าจริงมันยากจังเลยล่ะครับ ในข้อเขียนมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับว่าอะไรเป็นอุปสรรค
มีค่ะ ข้อเขียนชี้ไปที่ไอ้ความคิดตอกย้ำตัวเองที่เราคุ้นๆกันนี่แหละค่ะ
ครับครับ พวกไม่น่าเลยเรามันแย่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนมันเป็นกลไกป้องกันตัวแบบผิดๆอะค่ะ คือเราพยายามจะควบคุมไม่ให้มันเกิดซ้ำด้วยการด่าตัวเองในใจ
อ๋อ ลงโทษตัวเองไปก่อน
ค่ะ แต่ผลคือเราก็ติดอยู่ในวังวนความรู้สึกผิดนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนเลย
เข้าใจเลยครับ
ข้อความนี้เลยเสนอว่าการยอมรับความผิดพลาดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเห็นด้วยกับมันนะ
ครับ
แต่คือการยอมรับว่า เออ ต่อให้พยายามแค่ไหน ความผิดพลาดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเราจริง
น่าสนใจมากครับ แล้วที่เขาเสนอ Friend Test หรือแบบทดสอบความเป็นเพื่อนล่ะครับ ที่ถามว่าเอ่อถ้าเพื่อนสนิทเราทำพลาดแบบเดียวกับเราเป๊ะๆเลยเนี่ย
ๆ ค่ะ
เราจะโกรธเพื่อนเท่าที่เราโกรธตัวเองอยู่หรือเปล่า แนวคิดนี้มันทำงานยังไงครับทำไมเปลี่ยนมุมมองแล้วมันช่วยได้
อ๋อ คำถามนี้มันทรงพลังนะคะ เพราะตามที่ข้อเขียนบอก คือมันช่วยให้เราก้าวข้ามเอ่ออคติที่เรามีต่อตัวเองไปได้แป๊บหนึ่ง
ครับ เหมือนยืมมุมมองคนอื่นมาใช้
ใช่เลยค่ะ คือปกติเราจะเห็นใจเพื่อน เข้าใจมุมเพื่อนมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
พอเราลองเอาสายตาแบบนั้นแหละ มามองเรื่องของตัวเองบ้าง
อือฮึ
มันเหมือนเป็นการยืมสายตาที่เอ่อใจดีกว่า มีเหตุผลกว่ามามองเรื่องเดิม
ทำให้เห็นว่าจริง ๆ เราอาจจะโหดกับตัวเองเกินไป
ๆ ถูกต้องค่ะทำให้เห็นว่ามาตรฐานที่เราใช้กับตัวเองเนี่ย โอ้โห เข้มงวดกว่ามาตรฐานที่เราใช้กับคนที่เรารักตั้งเยอะเลย
การปรับมุมมองแบบนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ดีเลยนะครับ แต่ข้อเขียนก็ย้ำว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ไม่ใช่ปุบปับทำได้เลย
ใช่ค่ะ เขาเน้นเรื่องเวลามาก
ตรงนี้มีรายละเอียดเพิ่มไหมครับทำไมต้องค่อยเป็นค่อยไป
ๆ ค่ะ เพราะการให้อภัยตัวเองมันไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุผลอย่างเดียวไงคะ
ครับ มันมีเรื่องอารมณ์ด้วย
ใช่ค่ะ มันเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่มันฝังอยู่ลึกๆ การไปเร่งไปกดดันตัวเองว่าต้องหายต้องเลิกต้องให้อภัยเดี๋ยวนี้ มันอาจจะยิ่งแย่ลง
เหมือนไปซ้ำเติมแผลเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อเขียนเลยเสนอว่า จุดเริ่มต้นสำคัญจริง ๆ คือ การกลับมาฟังเสียงข้างในใจตัวเอง
ฟังเฉยๆเลยครับ
ค่ะ ฟังและยอมรับความรู้สึกต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเสียใจ โกรธ ผิดหวัง
ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบไล่
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรีบตัดสินหรือขับไล่มันไป คือค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆ คืนดีกับตัวเองไปทีละน้อย
เข้าใจเลยครับ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทน และก็ความอ่อนโยนกับตัวเองจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ซึ่งก็นำมาถึงประโยคปิดท้ายในข้อเขียน ที่ว่าคนเก่งก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน
ประโยคนี้ผมว่ามันทัชใจดีนะครับ ชวนให้คิดต่อได้เยอะเลย
ค่ะ มันเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากจริง ๆ นะคะ คือมันเชื่อมโยงการยอมรับความเปราะบางของเราเข้ากับความเข้มแข็งที่แท้จริง
อ๋อ การให้อภัยตัวเองได้ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจ็บปวดอีก
ใช่ค่ะ แต่หมายถึงเรายอมรับความรู้สึกเหล่านั้นได้ โดยไม่มองว่ามันคือความอ่อนแอ
เข้าใจแล้วครับ
และเข้าใจว่าเออแม้แต่คนที่ดูเก่ง ดูเข้มแข็งที่สุด ก็ต้องการพื้นที่สำหรับการเยียวยาการให้อภัยตัวเองเหมือนกัน
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันเรื่องข้อความที่ว่างเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือการปรับมุมมองต่อความผิดพลาดของตัวเองจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ปรับมุมมองยอมรับความเป็นมนุษย์
แล้วก็ใช้ความเห็นอกเห็นใจแบบที่เรามีให้เพื่อนมาให้กับตัวเองบ้าง
ใช่ค่ะ แม้จะต้องใช้เวลาก็ตาม
ครับผม
และคำถามสำคัญที่ข้อเขียนเขาทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือ แล้วในชีวิตประจำวันล่ะ เราจะเริ่มฝึกมองตัวเองด้วยสายตาแบบนี้ได้ยังไง
อืม อาจจะเริ่มจากสังเกตความคิดตัวเองก่อนไหมครับ
ค่ะ สังเกตความคิดที่มันตำหนิตัวเอง แล้วก็ลองใช้ Friends Test ถามตัวเองดูบ่อย
ครับ แล้วก็สุดท้ายกับคำว่าคนเก่งก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน บางทีการยอมรับช่วงที่เราอ่อนแอ หรือต้องการการให้อภัยจากตัวเองเนี่ย
ๆ ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณความล้มเหลวนะครับ แต่อาจจะเป็นก้าวแรก สู่ความเข้มแข็งในแบบที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้
อืม เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ